เอาเครื่องนี้เครื่องนี้ของท่านใดคะ หนึ่งสองอ่าโอเคสาม คุณแม่สักครู่นะคะ
สี่สิบโล
เรียบร้อยค่ะ
มันจะเข้าเที่ยง ให้เจ้าโอนมา
คุณแม่มองโทรศัพท์เลยนะคะ เดี๋ยวไม่สวยนะ เยี่ยมค่ะเรียบร้อย
เบอร์พุ่นน่ะสองนิ้วว่าบ่เด้
คุณแม่คะเดี๋ยวขอให้ท่านอื่นถ่ายด้วยนะจ๊ะแม่ เดี๋ยวคุณแม่ให้คุณแม่ท่านอื่นถ่ายด้วยนะ ขอโทษนะคะ
แม่บ่ได้มาแม่ขาบ่ดีเดี๋ยวคนที่นั่นเอาให้แม่ก่อนเด้อลูกเด้อ คนสวยของแม่ลูก
ได้พัดพร้อม
แม่มันนี่แม่สิถ่ายให้หลานลูก สวยลูกสาวยิ้มค่ะลูก ให้แม่จับมือหน่อยนะลูกเดี๋ยวคนหลายแม่เขาบ่หอดขาแม่บ่ดี มามามาลูก ลูก
<laughs>
เอาอีหลาเด้อ อันคันย่ามอีหลาออกร่องแม่เขามาบ่หอดขาแม่บ่ดีลูก
พี่หมอน มาถ่ายรูปพ่อเนี่ย
อีหลาแม่ขอถ่ายรูปแม่
เอ้าให้พ่อเนี่ยลูกนี่แม่ ครับ โอ้ยให้พ่อจับเนี่ยลูกให้พ่อจับเป็นไงด้วยลูก โอ้ย น่ะ
แม่ไป
ที่ถือกี่ยูบ่ เอาบ่พ่อนี่ตัวนี้เนาะเจ้านี่เนาะเอาข้างๆลวดขึ้นมาแล้ว
รู้ถือน้ำเด้อค่ะ
ให้แม่ถึกน้ำแหน่
ใช่ครับแม่ เชิญเลยครับ พี่โทรศัพท์ให้พี่ก่อน
กอด
แม่เกิดเดือนหามเลย
มาแม่แท้นะครับ
เอาเฮ้ย
ว้าตกใจ
เราเคยมาอยู่ด้วยล่ะ
เออมาประจำมันแล้วล่ะ
ว้า
ปี
ว่าสัน
ตกใจแล้วว่ายันเอาเอาตกตรงก่อน
ตกใจจริงตกใจจริงหรือกลัว
มี
หันไฟใส่เราหน่อย
มือสั่นแล่นออกเลย
บ้านใส่แล้วกันเหลี่ยม
แม่
มัวปกติเรามาล่ะบ่ได้ตื่นได้เนี่ยล่ะตื่นไฟเรา
มาปุ๊บปะนึงเนาะ
เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะคะพ่อแป๊บนึงนะ เดี๋ยวคุณพ่อต่อคิวนะจ๊ะ
พ่อตู้เสียไป
เปิดไฟหน่อยค่ะ
จังเลยเราก็บินได้ตัวเนี่ย
เก่งมาก
ห่วย
พ่อต่อจากข้างหลังเลยพ่อเด้อ
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหมคะ
แล่นเลยว่าคัน
ควรเสียเลยอามาพ่อโทรศัพท์มาครับ
ที่เอาไปอัดก่อน
เออสั่นแม่งเหลี่ยมตามากเลย เหลี่ยมตาพ่อมากเลย
รอบที่แล้วไม่ได้ใส่หน้ากากเด้
จ้ะ
รอบที่แล้วหัวยังมาเป็นมนุษย์ปกติอยู่
แม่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 ไปต่อคิวฟังคนเลย
มินิมีคอนปีกเด้อมินิ
เรียบร้อยค่ะ คนนั้นมาอยู่ซื่อๆเดี๋ยวนี่
เอ้ย
เออพนมไปใส่รองเท้า
บ่เห็นผู้สาวสัมพนนน่ะ
เดี๋ยวหนูถ่ายให้โอเคค่ะไม่มีใครมาด้วยบอกได้เลยนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
มาน้ำกันกับไทยให้ได้พี่เจ้าจ้าเพราะว่าพี่เก่งมาก
สาดมาเต็มแล้วค่ะครับ
หน่อยมาหนูผู้หน่อยแล้ว
วันนี้ชมฟรีเหรอ
ย้ายคุณหน่อย
<laughs>
อ่าหนูขออนุญาตนะคะ จะได้ไว แต่แอะ
เออ ย่อยพ่อบุดา
โอเคยี่สิบภาพเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปแจ้งได้นะคะ ถ่ายรูปบอกได้นะคะ ถ่ายรูปบอกได้นะคะ
แล้วโทรศัพท์แม่อยู่ไสโอ้ยอยู่กับพี่ โอเคขอบคุณครับ
หัวใจไว้
เข้าใจไว้เพื่อนตื่น
ตื่นอีหลีแหม่แล่นเลยแหม
ขนาดห้องเลยเหรอ
<laughs>
รู้จักคำว่าขนาดบ่
กดได้เลยค่ะคุณแม่ต้องรอสายค่ะกดได้เลยค่ะผู้นั้นค่ะ อันว่าตัวเป็นหมอน
เอาที่มัน
ถูกหาสองศูนย์สามศูนย์สี่ ถูกของศูนย์บาทหาตามสองก้อนถูกหาศูนย์หาตามตัวบาทหนึ่งของหลายได้ไหมเนี่ย มาค่ะแม่ มาโหลดค่ะมีเสียงประชาสัมพันธ์มาเลยจ้ะอุดหนุนกันจ้ะสินค้าราคาพิเศษ
อ่าพี่มาครับคุณจะได้ครับ ครับ ครับ
อุดหนุนเพิ่นแน่
ได้แม่
เพิ่นบ่มีเงินกินข้าวตัวเลยจอย
เราจะไปกินอะไรดี
ไม่กิน
ไม่กินเหรอ
อิ่มแล้ว สิไปกินนั่นอันนั้นไหม
ไว้ไล่
เอ็มร้อย
อันไหน ฮะ
สวัสดีจ้า
พาพี่มาไปกินของ
เอ็มร้อย
ขอของเสียงของแม่ก้องจ้ามื้อนี้ของถูกของถูก
โอ ไฟหลายกินบ่ล่ะลูก
ของสะอาดแบรนด์ดีนะคะตอบโจทย์ทุกเรื่องผ้า
ติ คันกินไฟหลายแม่จะไปขอเพิ่นให้
คุณลูกค้านะคะที่มองหาผลิตภัณฑ์ซักผ้านะคะสำหรับซักกางเกงซักตากในที่ร่มนะคะลดปัญหาเรื่องกลิ่นอับนะคะดูไฟลายของเราได้เลยจ้ะ
หอมเด้ หอมยาวนานยี่สิบสี่ชั่วโมงซั่น
ลำไส้หอม
ของเรานะคะคัดสรรสูตรที่ดีที่สุดมามอบให้นะคะถุงใหญ่นะคะขนาด หนึ่งพันสามร้อย นะคะ ยี่สิบมรซักผ้าราคาเพียงถุงละหกสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้านี่มาแล้วนะคะคนไหนเป็น เอฟ ซี นะคะน้องอุ๋งอิ๋งคนสวย น้องมาแล้วนะคะ แวะมาเลยค่ะยกลังกันไปเลยนะคะถูกมากคุ้มมากวันนี้จ้ะ
เออได้กอดแล้ว
ท่านไหนสนอกสนใจ มากันก่อนได้จ้ะพี่สายยกลังวันนี้นะคะได้ลังนะคะซื้อยกลังแถมหมอน มาเลยค่ะวันนี้ค่ะนี่ใครซื้อเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะคะน้องอุ๋งอิ๋งหน้าอยู่ด้านหน้าบูธไฟลายเลยค่ะมาหาน้องได้นะคะ ใครอยากนะคะจะถ่ายรูปนะคะกระทบไหล่ตัวจริงเสียงจริงนะคะ นักร้องนะคะชื่อดังนะคะนางเอกหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศไทยในตอนนี้เลยต้องน้องอุ๋งอิ๋งของเราค่ะ
ยังมาหาเพิ่นแล้วว่าพี่หมอนช่วยด้วยว่าสั่น
<laughs>
ซื้อให้ค่ะ
เบยกินของฟรี
แล้วซักแล้วปรับมันมีของถูกถูกเลยจ้ะ
แปดขวบครับ หยอกหยอกผมหยอกไปซื้อ
ถ้าถูกไม่ก็ต้องแจกพี่หมูก็แจกไปแล้ว
ไหนเบิ่งแหน่
ช่วงนี้เริ่มเสีย
เบิ่งฝาแหน่
ผมไปฝาก
อย่าเบิ่งได้ฝานี่ล่ะ มื้อนั้นมีคนถืออยู่เด้ ใดใดใด
โอ้เหลืออีหยังบุ
ได้ล่ะ
เก้าศูนย์แปด
ว้าย <laughs> เก้าศูนย์แปด โอ้เจอแล้ว
ถูกรับจ้างคอยตากวันนี้ไม่ต้องจ้างหรอกค่ะ
เลขหน้าเมื่อวาน
ตัวช่วยได้
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
มี พี่หมอนบ่ได้อยู่ได้เสาแท้มื้อนี้กินเอ็มร้อยแล้ว
ได้แล้วมันบ่
กินให้เบิดเถอะแม่ <laughs> แต่บ่กินก็ดีแล้ว
ใครอยากได้สินค้าราคาพิเศษจากไฟ เชิญเข้ามาเลยจ้า ซักผ้าหอมๆเลยค่ะซักผ้าสะอาดสะอาดเลยค่ะ
เก้าศูนย์แปด อืม
สะอาดสะอ้านเลยค่ะซักผ้าดียาโอเอและใจเด้อค่ะ
มาได้เลยค่ะ วัด สุท ธาวาส
ของดีของถูกขนาดนี้ จับจองเป็นเจ้าของได้จ้า
มื้อนี้ชมฟรีค่ะ
ถุงเดียวก็ขายสองถุงแถม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
สามถุงแถมหลาย